กอมาต่อ,ตอกันเลยนะสำหรับมัดนะโมเดินคอมแบกฟรีนะฮะอันนี้ก็เป็นมิชชั่นที่สองนะโอเคก็ต้องขอภัยที่ห่างหายกันไปนะนะก็ติดภารกิจเยอะมากงานเยอะนะฮะง,งาน First, ยุ่งมากๆจริงๆนะโอเค ก็ที่ฉากันต่อไปก่อนนะยะโหนี่มั่งระเบิดตึกเลยโอ้ม่โอยหิวหิวหิวอะไรฮะนะจังอันนี้เคฉากกัจบกัล้ว ก็สรุปง่ายๆนะมันน่าจะเป็นภารกิจอะไราบางอย่างที่เราต้องทำนั่นเองนะโอเคมีแต่เสียงภาพไม่มีมโดลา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 หยับยนะจวักเนี่ยโอ้กีากากูว้วววว เกียรติตึงม่นที่สองอะ่ะมิชชั่นที่สองอะ่ะเฮ้ยุยโอเคเจ้นมันลูกโลกทองคำนะฮะณนะช่วงวันนี้ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะขัดทุยโอเค,อเคอเะเรามา i worked with them before down in mexico I'm getting I'm getting shot over the border. yeah i've a dozen towns in south texas no survivors listen i've been with him since south africa right after he left special forces america's corrupt government will fall end of story according to russian news reports the nation's drone network in moldova has been taken over by an unknown group

เออโอเคฮนะในะจังหวะน,นี้ก็เราก็ได้บังคับตัวของเราเหรอโอเคเราก็ต้องเดินตามมันไปนะ <Ooh. S 1> ก็ฟังมันบนต่อไปนะฮนะในจังหวะน,นี้ฮนะ<อ>งสงสารมานานแล้ว <500 C. S 2> ไอ้ลูกฝั่งขง้างบนมันคืออนะไรฮะตรวจดูเถอะอันนีคืออ้ออ่ะ,อะหรือว่าอ๋อ ม่วยครางนะจัหวะนีนะ้ต้องขอาใัด้วยนะไม่ได้ขานหวะอ๋อมันเอาไว้ซื้อของเนี่ยเอนะ้ฮะเก็บไว้ก่อนเขเคมาเาจะเดินจะเดิมตั้งหายก้อฮะหวหนวเขื่อนร่างนะจังวะนี้ตายเยอะมาตามยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่พี่มีถ่วไหมฮะ้าอะไรนึงอูเค้านี่ฮะโอ้ยโอโอ้ยโอหมดเราจะไปฝั่งทางเขานะอะไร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 หมดจะส่งผมนะครูผมแช่มากเลยส่งผมผ่านสื่นะ ดูาต้งเต่าร่างยันบนนะเราต้องสูงมว่านะอ้าวมัวจะชมฟื้นช็อนฮะม่มีตู้เกมโดนเล่นได้ไหมเลื่นไม่ได้โอ้มีไว้ทำไมก็เมินปลัวนะจังหวะนี้ไปไหนวะขึ้นบนเหรออาจจะมีรักเล็กน้อยต้องขอพายด้วยนะฮะไม่ใช่ย Okay. โอเคเฮ้ยอยอมรอดยอมรอในช่วงวังนนี้เลื่อนลงว่ะ <laughs> ตอยตอยโ <laughs> <the> oh. อ้ยโอยโอเคได้บูก,กันเรอฮะในช่งวงวะนี้ขางนะโอเคเล้ก okay. ็อุ้ย ได้บุกระหวนะชังงวัน huh. ี้ป <Ivan> mm ืนช่างวังจริงนะสาดสาดฮะยับไปพวกมันทยับไอยับไปพวกมันไ้สักตัวเดียวอุ้ยอุ้ย

อืมอ้าวไอ้นี่ปล่อยโหยิงตั้งนานกว่าจะตายฮะจังหวะนี้โอเครีบไป,ปดีกว่าฮะจังหวะนี้ไม่มีแผนที่ด้วยอ๋อแปลกเออถ้าผมเงียบไปก็ต้องขอบอ,อ,อุ้ยงานเข่งเอาใหม่ฮะไม่ยอมฮะต้องขอบพูดจริงๆริฮะไม่โรยจริงจริงงานนะจังหวะนี้ อะไรวะยูโรคุณบเลื่อนขึ้นนั่น h ะไอ๋ยคือวะนช่าอรนนี่เด็กปืนนี่วาล้าปืนของเปื่ของผม,มะวะนช่งอร์แนวอะไรปืนที่ฟาดสัจงไที่เปิดฮนะ <c oughs> the mission. Tremble, you weaklings. Now you fall, just like the leaders of your corrupt nation. Try taking the safety off, idiot. Oh, my. Miss much, เออที่ผมเงียบนี่มันไม่ใช่อะไรนะเพราะเรามาเล่นเกมแบบในร้องถ้าพูดไปมันจะทำให้ผมสติคอขาดความมันระหัต้องขอบภอยด้วยนะที่ผมเงียบโอ้โหมิดมากเลยฮนะอุ้ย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 ,ย,ยมากันเยอะกันแยะมากันไม่หยุดไม่ย่อนหมดยัง มคมาอิจวะวิบระนะจังหวะนี้กฎลิฟท์ฮะไม่แฟร์มันน่าละท่านผู้ดีเป็นไรไหมอืไม่เป็นไรนะจังหวนี้เออย่ยอยู่กันสองตัวสองด้วยฮะในชิงเงินนี้พี่พี่มีเฉื่อยโอ้ดูมองครับมองฮะ เจนเจ r รัสไล a ก็ต้องขออภัยด้วยอนาะช่์ตอนเล่นเงียบไปนะเพราะถ้าเรื่อรถมันพูดนะมันจะไม่ส่าใจและาความวามันนะาจ์ okay, ต้องขออภัยด้วยนะ,อะโ,อโอ้พี่นวอเคิมอ่ะอร่อฮนะ When stand the ashes this โอ้พี่มีติง่งหูพี่ติง่งหูยาวมา,าวฮะดึดั้งเข่านะโอ,โอ้โห สุดๆอยู่แล้วเอออะไรจ้องไงฮะโอ้ดูตาฮะโอ้ดูตาดูปลาเขาโอ้จังหวะนี้นี่มันนี่มันนัาผากหรือสนามบินนะฮะนี่มันนัาผากหรือสนามเว็นเหรอเห็นนับผอบร้อาเห็นหน้าตาโรฮาเลยนะจังหวะนี้ฮะเกันออะไไรยู่ด้ อืจ้ากระตุกระตุกระตกอันนี้ทำไรไม่ต้องใส่รูปมันนี่ขอใช้ลูกซองหน่อยเถอะให้ใช้พวกเป็นยึดที่ใช้ลูกซนะจังหวะนี้ฮะตอนนี้ไม่สนใจปืนอะไรอะสนใจลูกองอะ

อืมอืมหันอืมมาที่คอมพิวเตอร์แล้วกดเอ่อนี่เหรอโอเคทำ้ววออืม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 ,อม ต้องโหต้องให้กดแบบนี้ด้วยนะช่วงนี้เพื่อความัและความสะใจะไปไหนต่อวะอเคอ้ยอุ้ยอุ้ยคิดจะทําเพื่อเราเหรอเพื่อเราไม่ก็หดไปนะนะช่วงนนี้นะ

ยงอยู่ได้อ้าวเพื่อนรอดีกว่าเฮ้ยอะไรวิ่งทำไมเย่อุ้ยมาทำไมอุ้ยอุ้ยวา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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอว้ยเสียตายนะจังหวะนี้ ับใครมันยิงเอ,เอ่าไลเอ้ยผูกคอปเตอร์นี่ว่าหืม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 ียิงอะไรเพื่อนผมอ่ะอืมอืม มีเฉือนลายนะจังหวะนี้มีปืนไม่ยิงใช้มีเฉือนนะโอเคไมไหนต่อฮะโ <Okay. S 1> อเครันตามพฤติกรรมของเราไปนะฮะโอุยโอ้ยอุย้ยมีจิตทำรายนะจังหวะนี้ฮะ <S <S ย,ยังไม่ได้ทำรายรุ่นเท่เลยนะฮะ Oh, mission fail. Go right, kena. Chong anie mon nakทำลาย saunders Look to the mainframe and place the bomb. I'm going to activate the server. I'm going to jack in a If They send in a remote unit to disarm. The bomb goes off immediately. You think I'm crazy? Ask yourself. There's no satisfy you. Are you going to cover me at some point? Take them out, damn it. ว่าต้องอ๋อเคยเกิดรา่อต้องขอโทษด้วยเช่นเฟอร์บริวารแล้วที่สวรร่าเราต้องต้องพูดติดตามของตัวเองในแอรอ์นะเคยมามาเรื่องนี้ไม่ใช่ปันปันนะอืม เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาในการปกป้องผู้ติดตามวิวอุ้ยอุ้ย,อ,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 ยอ้าว มิชั่นเฟลอีกแล้วคุกก็ต้องขอพรได้ยนะรอบที่สแล้วโอเคแต่ต้องเป็นปืนแล้วเย่ะยิดกดเพื่อน้ร้ายเพื่อนเราไปเออรายเอราไปแบบนั้นแหละแล้วรก็กด Let's go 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 อืม

ยิงไปก่อนเถอะไม่ต้องมัวใส่กระสุนวิโอทำเสร็จไม่บอกนะจังหวะเนี้ยเอ้าเพื่อนเรานี่วะแย่ป่ะตุ้งไป

Hmm, sod, sod. Dough, drop, drop. Hmm. Hmm. I saw you a rock Maniac. Hurry. Wait. let's go, let's go. go, go, We Sad to see such potential so misguided. Wait, hmm.

่ yeah. oh, oh. โอ้โหกรตเตริมมาแบบนี้หรอนนะช่วงหวลนี้นะฮะ okay. โอเคเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาตายเช่นโ okay. อเคเืี๋ยเชค่ที่จบรายส,สำหรับมิชชั่นเออมิชชั่นสองน,นะก็ขอบคุณทุกท่านชมนะเค okay. เจอกันใหม่ารัทหน้ามิชชั่นหน้านะโอเค ก็ถ้ามีสิทธิทับการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณที่รัชบชมครับยังลาบาย